เอาละครับ ตอนนี้เราสวิชนะฮะ มาลองตัว Low Rider ST Low Rider ST นี่ถือว่าเป็น กุญแจไม่ต้องนะมันอยู่อยู่ที่รถเลย Low Rider ST นะครับ เป็นรถที่ในมุมผมนะ มันคือ Softail ครับ สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่นี่แหละ ที่ ให้ feeling การขับขี่นะครับ ทั้ง character รูปลักษณ์ท่านั่ง แล้วก็ขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับ ที่เรียกว่าแรงที่สุดแล้วนะ คือตัวนี้เป็นบล็อก หนึ่งหนึ่งเจ็ด เหมือนกับตัวที่ผมขี่อย่าง Road Glide นั่นแหละนะครับ แต่ว่า อันนี้จะเป็น High Output นะครับ จูนแบบ High Output ก็คือเน้นแบบสมรรถนะกำลังแรงสุดสูงสุดเลยนะ ก็เลยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าถ้าใน line up ของ Softail สองพันยี่สิบห้า เนี่ย อยากขี่นะครับ ตัวเนี้ยสำหรับผม มันน่าขี่ที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้มาลองกันแล้วนะครับผม เรื่องของฟังก์ชันเนาะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ รถใหม่อ่ะมีหมดอ่ะ traction cruise control อะไรพวกเนี้ยให้มาหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ riding mode เนาะ อ่านี้เป็น road sport rain ก็จะมี สาม อย่างนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรเยอะแยะมากมายเนาะในสไตล์แบบพวก cruiser ที่มี performance ขึ้นมาเนี่ยก็ขี่สปอร์ตได้นะครับ อืม โอเค เดี๋ยว มาลองดูกัน โอ้ รู้สึก feel กระชากชัดเจนเลยนะครับ อ่าอันนี้ sport mode นะโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่อง โอ้ เพราะว่าคันนี้ เท่าที่ฟังดูคือจูน stage สองมาจาก โรงงาน Harley Factory ที่ ยู เอส ด้วยนะครับ โอ้โห อย่างเอาอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ผมติดเปิดคันเร่งนะครับ จาก ตัว Road Glide มาคันนี้ <laughs> พุ่งเลยกระชากเลยเฮ้ยโอ้โห มันมันมัน มันจริงว่ะ อ่ะลองลดลงมาที่เป็น rain นี้อ่า rain ก็หน่วงหน่วงคันเร่งหน่อยนะแต่ พอหน่วงจังหวะแรกเปิดคันเร่งไปก็ยังยังแรงอยู่อ่ะเฮ้ยเอาเรื่อง อ่าถ้าขี่แบบชิวๆธรรมดาก็ปกติก็ road โอ้แต่ road ก็อย่างเอาแล้วเนี่ยเปิด อือ อืม สปอร์ตไปเลย โอ้โห สะใจดีมากเลย sport mode อื้อหือโคตรมันเพื่อนๆ โอ้โห เป็น cruiser ที่ อย่างเอาสุดละโอ้ผมว่า น่าจะแรงสุดตั้งแต่ผมเคย ขี่มาแล้วนะ เพราะตอนนั้นที่ขี่ปีแล้วจะมี ในงาน ดี อาร์ ที ที่พีระปีก่อนจะเป็นตัว ซี วี โอ รถกายที่เป็น เอส อี นะครับ เป็นตัว Custom Steaming Eagle เหมือนกันนะ อันนี้ก็ก็ดิบท่อ อะไรต่างๆนะครับ ก็คือ custom จากโรงงานเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยคือด้วยความที่ว่า มัน รถมันน้ำหนักจะเบากว่าเนาะมันไม่ใช่ bagger เป็น American touring bagger ขนาดใหญ่ทำให้แบบมันกระฉับกระเฉงกว่าเยอะเลย ขี่แล้วแบบรู้เลยว่าแม่งพุ่งกว่าเยอะมากอ่ะ เนี่ยโอ้โห โคตรมัน ตอนนี้ร้อยห้าแล้วนะครับ ผมว่าแม่ง ถ้าเราสู้ลมไหวแม่งน่าจะถึงร้อย สองร้อยได้เลยเนี่ยโห แต่อย่างที่บอกแหละ เบรกมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็ โอเคอ่ะในแบบที่สไตล์รถควรจะเป็น โอ้โหร้อยหกแล้วอ่ะเพื่อนๆเอาเรื่องว่ะแต่แม่ง โต้ลมไปหน่อยอ่ะ ถ้านั่งขี่อะไรพวกนี้มันโต้ลมไปหน่อย โอ้แม่งแรงแรงมาก แล้วลมก็แรงด้วยตัวแม่งแทบจะปลิวจากเบาะ ต้องแบบก้มๆย่อๆตัวหน่อยนะครับ โอ้ยมันจัดคันนี้ คิดไม่ผิดเลยที่เลือกขี่คันนี้แล้วดูทางดิครับเนี่ย ทางแบบไฮเวย์ทางด่วนอ่ะคือมาเลอ่ะเราขึ้น ขึ้นทางด่วนได้นะ มอไซค์ ก็เลยแบบว่า ได้ขี่แบบเต็มๆอ่ะเพราะถ้าบ้านเราใช่ป่ะมันก็ต้องขี่พื้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับรถก็เยอะอีกอะไรเงี้ยมันก็จะอันตราย มันจัด <laughs> เร็วเกินจนเรียกว่า รถโฟโต้ตามไม่ทันนะครับเนี่ย โอ้ถึงสนามแล้วอะ เร็วมากเลย โหกระชากดิบมากดิบมาก ใครคันเร่งไม่เนียนนี่แม่ง เอาเรื่องอะ มันมากคันนี้ อาจจะเป็นเรียกว่าไงเดีย เป็นรถใน station road นี้นะครับที่ผมขี่แล้วเรียกว่า รักสุดชอบสุดเลยดีกว่าโอ้แรงแบบแรงสะใจอ่ะ แล้วนี่ขนาดท่อเดิมนะเสียงแม่งคือแบบ แม่งเอาอ่ะ ตอนนี้ผมว่าถ้าขี่ track นี่แม่งน่าจะแบบ โอ้สะใจว่ะ เจ้า Low Rider ST โคตรมัน คือต้องบอกว่า ถูกใจมากๆครับ ขี่แล้วแบบ คือถ้าใน session นี้ ผมไม่ได้ขี่เจ้าเนี่ย บอกเลยเสียใจแน่ๆ โอ้โหแบบดิบมาก ดิบสุดๆ ปรับ feel ไม่ทันอ่ะจากขี่ตัว Road Glide นะครับ พอมาขี่ตัว Low Rider ST เนี่ยคืออื้อหือตอนแรกคันเร่งนี่กระชากเลยนะครับ เกือบตกรถ ดิบมากๆนะครับ แล้วอย่างที่บอกแหละ คือเครื่องยนต์ High Output ธรรมดามันแรงอยู่แล้ว แล้วไปจูนจากโรงงานนะครับ เป็น Stage ทูอีกคือ โอ้โห แม่ง มันอะมันมากๆเลย แต่อย่างที่บอกแหละว่า คือด้วยความที่ทรงรถเนาะมันโต้ลมมากนะครับ แล้วก็ระบบเบรกที่อาจจะแบบอย่างเห็นนะสอง pot แค่เนี้ยกับไซส์เครื่องความแรงมันยังแบบ ผมว่ามัน อาจจะต้องอัปเกรดสำหรับคนที่ขี่แบบจริงจังแบบเค้นตลอดเนี่ยต้องอัปเกรดเบรก เพิ่มอีกหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องท่านั่งมันก็โต้ลมไปสักนิดหนึ่งนะจะบอกโหแบบขี่แล้ว ชอบสุดเลยดีกว่านะครับใน session road เผลอๆเนี่ยถ้าคันนี้ได้ลง track ด้วยเนี่ยน่าจะแบบเป็นคันที่ผมชอบ มากๆสำหรับงานในวันนี้เลยครับ